เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญของตลาด ราคาพลังงานโลกนะครับหรือว่าตลาดน้ำมันนั่นเอง คือสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยสหรัฐ กับอิหร่านเขาก็มีการพูดคุยกัน ตัวแทนเขาไปเจรจากันที่โอมาน พูดคุยกันนานใช่กว่า แปด ชั่วโมง ฝั่งนี้ก็มีเจเรดคูชเนอร์นะครับก็คือเป็นลูกเขยของทรัมป์ในขณะที่ฝั่งนี้ก็มีรัฐมนตรีต่างประเทศ อับบาซีมาคุยกันอับบาซีเนี่ยบอกว่าการเจรจาเป็นไปด้วยดีนะครับมีความยืดหยุ่นและเดี๋ยวจะมีการคุยกันใหม่ในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์อาจจะหลังวาเลนไทน์หรือเปล่าก็ไม่รู้อาจจะมีผลลัพธ์ที่ดีแก่ทั้งสองฝ่าย ซึ่งอิหร่านก็พร้อมจะลดการเรียกว่าเพิ่มสมรรถนะยูเรเนียมหรือว่าการพัฒนานิวเคลียร์นะครับในขณะที่เงื่อนไขอื่นๆอาจจะขอให้สหรัฐปรับลดลงไหมทีนี้ ไม่มีใครรู้ครับว่าความเป็นจริงแล้วการเจรจาของทั้งสองฝั่งมันจะออกมาดีหรือไม่ดีแต่ตอนนี้สถานการณ์ต้องใช้คำว่า fragile หรือว่าเปราะบางหรือ vulnerable มากๆสาเหตุก็เพราะว่า มันมีคำเตือนนะครับจากทางรัฐบาลสหรัฐออกมาว่าเรือพาณิชย์ที่จะแล่นผ่านนะครับอ่าวหรือทะเลอาหรับหรือจะไปทางแถบใกล้ๆกับช่องแคบฮอร์มุสให้ติดธงชาติสหรัฐอเมริกาให้ชัดๆนะเออแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงหรือรักษาระยะห่างจากน่านน้ำอิหร่านให้มากที่สุด นะครับโดยเฉพาะรู้แหละพอมันต้องผ่านช่องแคบฮอร์มุสยังไงมันก็ใกล้นะครับผ่านอ่าวโอมานเนี่ยยังไงมันก็ใกล้อิหร่านเพราะฉะนั้นเอาให้ชัดๆว่าคุณเป็นเรือพาณิชย์ของสหรัฐจริงๆนะครับตอนนี้กองกำลังของอิหร่านเองก็ถูกกดดันอย่างหนักเพราะว่าสหรัฐบอกว่ากองกำลังอิหร่านพยายามจะเข้าตรวจค้นแล้วก็กักเรือในบริเวณนั้นอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นเป็นเรือของสหรัฐก็ไม่มีการยกเว้นเหตุการณ์นี้เนี่ยเพิ่งเกิดไปเมื่อสามกุมภาพันธ์ครับทำให้ความกังวลว่าเส้นทางขนน้ำมันที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งซึ่งคิดเป็นสัดส่วนหนึ่งในห้าของโลกอาจจะสะดุดลงอีกครั้งทำให้ราคาน้ำมันตอนนี้ตอบรับความกังวลนี้ทันทีครับ เบรนท์ทะเลเหนือปรับขึ้นไปอยู่ที่ หกสิบเก้าจุดศูนย์สี่ ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลส่วน West Texas หรือว่าน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ เนี่ยก็ขยับขึ้นไปปิดที่ หกสิบสี่จุดสามหก ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลเช่นเดียวกัน คือสถานการณ์ต้องบอกว่าเปราะบางมากครับเพราะแม้สหรัฐจะพยายามเจรจากับอิหร่าน คุยไปแล้วที่โอมานเดี๋ยวคุยกันต่อกลางเดือนนี้แต่สหรัฐเองก็ระดมกำลังเจ้าหน้าที่เข้าไปในพื้นที่หนักมากตลาดยังกังวลว่าสุดท้ายสหรัฐอาจตัดสินใจโจมตีเป้าหมายในอิหร่านซึ่งถ้ามันเกิดขึ้นจริงอุปทานน้ำมันหนึ่งในสามของโลกจากภูมิภาคนี้จะได้รับผลกระทบแน่นอน นอกจากเรื่องตะวันออกกลางแล้วก็มีประเด็นเรื่องของโรงกลั่นในอินเดียซึ่งเป็นลูกค้ารายใหญ่ตอนนี้อินเดียเริ่มหลีกเลี่ยงการสั่งซื้อน้ำมันจากรัสเซียสำหรับรอบส่งมอบเดือนเมษายนนี้แล้วด้วยครับ พอมีดีลดันระหว่างสหรัฐกับอินเดียอินเดียก็ลดการนำเข้าน้ำมันดิบจากรัสเซียนี่ยิ่งเป็นข่าวที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ แต่ในข่าวร้ายก็พอมีข่าวดีเรื่องการผลิตอยู่บ้างกำลังการผลิตจากแหล่งน้ำมันเทงกิสใน คาซัคสถานซึ่งตรงนี้เป็นของเชฟรอนนะตอนนี้เขากู้วิกฤตกำลังการผลิตกลับมาแล้วกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากหยุดผลิตไปคาดว่าเดี๋ยวคงจะเดินเครื่องเต็มสูบได้ภายในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้บางส่วนอาจหายไปบางส่วนอาจเพิ่มขึ้นเห็นไหมครับราคาพลังงานจะมีความผันผวนอยู่พอสมควรหลายคนที่จับตาตลาดนี้ก็ระมัดระวังกันหน่อยแต่ส่วนใหญ่ทุกคนก็คงจะวิเคราะห์ได้แล้วล่ะว่ามันเป็นยังไงเพราะว่ามันผันผวนมาสักพักนึงแล้ว